แอปส่งอาหารค่าส่งแค่ 10 บาท มีอยู่จริงเหรอ วันนี้เฟนจะพาทุกคนไปรู้จักกับแอป Foodpaying ค่ะ ข้อดีของแอปนี้นะคะก็คือดาวน์โหลดแอปครั้งแรกนะคะ ก็จะได้ส่วนลดค่าส่งมูลค่า 1,000 บาท 2. เราสามารถสั่งอาหารล่วงหน้าและไปรับหน้าร้านได้เลย ข้อนี้ก็คือหมดปัญหาในการรอคิวนานเลย 3. นะคะ สามารถ booking โต๊ะหรือว่าจองโต๊ะออนไลน์ได้ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร ร้านคาเฟ่หรือว่าร้านนั่งชิลต่างๆ เราไม่ต้องไปโทรจองอีกต่อไป แค่กดจองโต๊ะในแอป Foodpaying จะบอกว่าเป็นอะไรที่ง่ายสุดๆ 4. นะคะ จ่ายเงินผ่านแอป Foodpaying รับเงินคืนไปเลย 5%แต่ข้อที่ 5 นะคะ เราจะได้ 1%จากการสั่งอาหารของเพื่อนที่เราแนะนำข้อนี้นะคะ แค่บอกเบอร์โทรศัพท์ของผู้แนะนำก็ได้รับไปเลย 1%จากการสั่งอาหารของเพื่อนที่เราแนะนำตรงนี้ก็จะเป็นรายได้ของเราไปเลยนะคะ จะบอกว่าคุ้มสุดๆ ประโยชน์เยอะขนาดนี้อย่าลืมไปโหลดกันนะคะ ที่แอป Foodpaying เลย
ขั้นตอนแรกดาวน์โหลด Foodpaying ที่ Play Store และ App Store ดาวน์โหลดฟรีนะคะ หลังจากนั้นกดสมัครเพื่อรับสิทธิพิเศษ แล้วกรอกรหัส A6618 และตามด้วยข้อมูลต่างๆ กรอกให้ครบถ้วน กดยืนยัน คุณก็จะได้รับคูปอง 1,000 บาท หลังจากนั้นกรอก OTP เพื่อเข้าสู่แอปพลิเคชันและใช้งานได้ตามปกติ สำหรับออเดอร์แรกจัดส่งฟรีนะคะ